เสือใหม่ใช้มือปัดปากบอกปืน กระสุนที่ลั่นเปรี้ยงออกไปจึงสาดขึ้นเบื้องบน กระแทกใบไม้ดังกล่าว อย่าเลยไหมปล่อยเขาไปเถอะ เสือใหม่ห้ามเสียงต่ำๆแล้วหันไปร้องบอกลูกน้องที่วิ่งกันมาละคึกละคัก ไม่ต้องตามหรอก เขาหนีกลับนะดีแล้ว พวกลูกน้องพากันเชื่อฟังแต่โดยดี นอกจากอีไหมคนเดียว ยังยืนอยู่ที่เดิม และมองไปยังความมืดเบื้องหน้าที่ร่างของบูชิตหายไป อย่าคิดอะไรเลยไหมกลับไปกินอะไรเสียให้อิ่ม เราจะได้เดินทางต่อ เสือใหม่ลูบตรงหัวไหล่ของหญิงสาว บีบเบาๆ เหลียวหลังล่างของหญิงสาวมากอด พูดต่ออย่างเอาใจว่า ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก ที่บูชิตหนีไป เพราะตั้งใจจะปล่อยกลับอยู่แล้ว คุณพูดยังไงคะเดี๋ยวจับเดี๋ยวปล่อยจะเอายังไงกันแน่ อีไหมไม่เข้าใจความจริงตั้งใจจะปล่อยมันอยู่ก่อนแล้วแต่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ พอดีไหมถูกจับเอาตัวไหวเสียก่อนเผื่อจะต้องแลกกัน บังเอิญไม่ต้องแลก มันหนีไปเสียได้นะดีแล้ว ไหนว่าจะไม่ปล่อยให้มันเป็นคนรับใช้ของไอ้เลือดอีกไงคะ พูดไปอย่างนั้นเองเรื่องจะเอาไปคล้องช้างด้วยก็เหมือนกัน พูดเล่น จริงๆเอาไปด้วยไม่ได้หรอกอันตรายมากมายนัก ไม่เดินมาวางมือลงบนไหล่ของหญิงสาว พลางบอกว่า ไปทานข้าวทานปลาให้อิ่มหนำสำราญ อีกสักครู่เราจะออกเดินทางกันแล้ว เราจะไปไหนต่อคะ อยู่ตามป่าตามเขาไปก่อนสิ แล้วจะจัดการยังไงกับไอ้เลือดต่อไป ให้มันลำพองกันไปก่อนเถอะ ไม่ต้องห่วงหรอก ไว้โอกาสให้มันนึกถึงชัยชนะเสียมั่ง มันจะได้ไม่หลบหลบซ่อนๆเมื่อตอนหัวค่ำมันมาเยี่ยมที่โรงพัก พูดจาโอหังตามเดิม ปล่อยให้มันพูดก่อนอีกหน่อยมันจะไม่มีโอกาสพูดอีกแล้ว จะทำได้ยังไงปลอกคอมันแข็งออกอย่างนั้น เออนา จีโดนจีตาโคตรเง่าสักหลาดของมันจะรวมหัวกันแดก ไม่คิดถึงความถูกต้องเที่ยงธรรมไม่คำนึงถึงศีลธรรมไม่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองเอาเปรียบสังคมอยู่เรื่อย มันจะพบกับการตอบแทนที่ป่าเถื่อนที่สุด เสียงใหม่พูดเสียงกระหึ่ม ห้าวเหี้ยมและดุดัน ไอเลือดสุมหัวหากินกับพวกทรราช ไม่เฉพาะที่สิ้นอำนาจวาสนาไปเท่านั้น กับสมุนทรราชที่กดขี่ข่มเหงชาวบ้านตามชนบททั่วไปด้วย เป็นเรื่องรู้กันทั่วไป เพราะเหตุนี้เสือใหม่จึงอยู่ได้ ชาวบ้านเห็นบอกว่าไม่เห็น ถ้าตำรวจถามหรือใครก็ตามที่เข้าใจว่าไม่ใช่มิตรของชาวบ้าน ทรราชบางคนอาจจะหนีไปแล้ว แต่ระบบทรราชยังอยู่ สมุนทรราชยังทำมาหากินกอบโกยเป็นล่ำเป็นสันอยู่อย่างไม่แคร์ต่อใครผู้ใดทั้งสิ้น ไม่มีปัญหา ความสับสนวุ่นวายและเอารัดเอาเปรียบ ลังจะไม่จบสิ้นลงง่ายๆ อีไหมเดินกลับไปยังสำรับเดิมอย่างหงอยๆ โดยมีเสือใหม่ตามไปส่งจนถึงที่นั่ง แล้วประกาศให้ได้ยินกันทั่วๆ พี่น้องทุกคน ข้ารู้แล้วบูชิตจะหนีกลับไปได้ และข้าต้องการให้เขาหนีกลับไปเสีย เราจะอยู่ของเราสบาย เขาจะไม่มาตามรบกวนเราอีกหรือ เสียงใครคนหนึ่งตะโกนถามจากเงามืด ถ้าเขามาก็มาอย่างตำรวจ เราก็ต้องรับเขาอย่างเคย ยิงเปรี้ยงเข้าให้งั้นหรือ แม่นแล้วเอาลูกตะกัวเจาะกะโหลกมันเสียเลย งั้นก็หมดสงสัยตานี้ถือว่าปล่อยลูกนกลูกกา ต่อไปข้างหน้าจะไม่ยอมให้มีเรื่องอย่างนี้อีก จะไม่ยอมไหวชีวิตศัตรูเป็นอันขาด ข้าจะไม่ขอหลองเหมือนคราวนี้เช่นกัน เสือใหม่ตอบเรื่อยๆ แล้วเดินปะปนกับลูกน้อง หยิบนั่นฉวยนี่ใส่ปากเขียว แล้วยกขวดเหล้าขึ้นดวด วนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นจนอิ่มหนำสำราญกันทุกคน แล้วขบวนช้างจึงเคลื่อนย้ายกันต่อไป เหนือกุดเบียน ยางใหญ่ยืนต้นต้านลมดังอื้อเหมือนเสียงพายุ ลุ่มแม่น้ำมูลหรือที่ชาวบ้านเขตนี้เรียกว่าทาม เป็นอาณาเขตที่กว้างใหญ่หลายสิบกิโลเมตร ระหว่างดงสาด กับทุ่งกุลาหลองไห้ จากฝั่งกุดเบียนในหน้าน้ำ จะมองเห็นหลังคาสังกะสีบ้านหนองเรือ และหนองตะลุงเขตตำบลไผ่ขลา กระทบแสงแดดเป็นประกายวับ หน้าน้ำต้นไม้ทุกต้น ไม่ว่ากระเบาขนาดใหญ่ หรือไม้อื่นใด จะอยู่ใต้แผ่นหนามจนหมดสิ้น ในหน้าน้ำเรือกลไฟจากอุบล สามารถแล่นขึ้นล่องจนกระทั่งถึงเขตโคราช แต่หน้าแหลงน้ำที่ปริมฝั่งดงสาทอ และเอ่อเข้าไปในเขตทุ่งกุลาหลองไห้ กลับลดลงเหลือแค่ตาตุ่ม ในบางตอน และบางตอนก็เป็นเหมิงหรือวังบนเป็นที่อาบกินของฝูงช้าง หน้าแหลงอีกเหมือนกัน ท้องทุ่งที่ลกด้วยพงอ้อ พงแขม จะกลายเป็นทะเลเพลิงของไฟป่า ควันกลบทุ่งและแดงฉานยามค่ำคืน ไผ่ป่าและหญ้าที่แตกใหม่เป็นอาหารของฝูงสัตว์ ไม่เฉพาะแต่ช้าง ยังมีวัวมีควายของชาวบ้านสองฝากฝั่งแม่มูลด้วย จึงมีเสียงล่ำหลองว่า ทำไมไม่สร้างเขื่อนแม่น้ำมูลเสียเล่า ถ้าสร้างเขื่อนแม่มูลแล้วแม่มูลจะเป็นทะเลในที่ราบสูง เป็นทะเลปลาหนามจืด และเป็นที่ให้หนามเพาะปลูกเป็นอาณาบริเวณกว้างไม่น้อยกว่าแปดจังหวัด แม่น้ำมูลจะไม่ไหลสูญเปล่าเช่นทุกวันนี้ เสือใหม่ ยืนพิงว่าใหญ่ มองข้ามกุดเวียนไปสุดขอบฝาเบื้องหน้า ซึ่งมีควันไฟป่ากำลังลามทุ่งลอยเป็นบริเวณกว้าง เสือใหม่ครุ่นคิดถึงสิ่งที่ควรจะเป็นและควรจะมี ใครสักคนดำริคิดวางรากฐานเพื่ออนาคตของอีสานทั้งภาคเสียที ถ้าอีสานสมบูรณ์ เมืองไทยไม่ใช่หรือที่ได้ประโยชน์ คงไม่มีหมาที่ไหนตอบว่าไม่ใช่ แต่ทำไมถึงไม่มีคนคิด มัวแต่คิดขนหรือวิจัยทุ่งกุลาร้องไห้เกือบสิบปีมาแล้ว ไม่เกิดประโยชน์อะไร สูญเสียเงินเปล่า ไม่เข้าท่าโดยประการทั้งปวง สิ่งที่หลูก็คือใต้ผืนผิวของทุ่งกุลาร้องไห้ มีเกลือเป็นบริเวณกว้าง ก็เพียงหลูเท่านั้น ไม่คิดจะทำอะไรต่อไปอีก นี่แหละเมืองไทยยุคทรราชครองเมือง ถ้าขายผลประโยชน์ของประเทศชาติเข้ากระเป๋าตัวเองได้ จึงจะมีคนคิดขนขวนขวายทำนั่นทำนี่เป็นทำนองให้ชาวต่างประเทศมาลงทุน ที่แท้ขายประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อกระเป๋าของตัวเอง ตัวอย่างมีมากไม่ว่าโรงงานหรือโรงบ้าโรงบออะไรทั้งหลายแล มีการตกลงระบบขายผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งสิ้น ใบหน้าของเสือใหม่บนหมอง ดวงตาหม่นเศร้า ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เมื่อเสียงช้างหลองแปลนแปลน เสือใหม่หันไปทางเสียงหลอง เห็นพวกควานกำลังบังคับช้างที่กำลังฝึกใหม่ให้เข้าหลักเพื่อทำการฝึก หลัก คือต้นไม้ในทุ่งนั่นเอง บางคราวก็เป็นกระทม บางคราวก็เป็นต้นจาวไม่โตนัก ขนาดเท่าโคนขา ซึ่งแข็งแรงพอไม่ให้แรงช้างถอนรากขึ้นมาได้ ควานช้างจะฉายโซ่หรือเชือกหนังมัดอย่างแน่นหนา เดี๋ยวลงมือบังคับให้คุกเข่า ยกเท้า เก็บของ ถอยหน้าถอยหลังและจิปาถะ จะต้องผ่านการฝึกมาแล้วอย่างเข้มงวด สิ้นเวลานานนับเดือนและนับปี จึงจะเป็นช้างแสนหรูขึ้นมาได้ เจ้าเจ้า ยุลยุล เสียงของควานช้างสลับเสียงช้างหลองอุมอุม เป็นภาษาสวย สอนช้างให้หยุดอยู่กับที่ และให้ลุก ตามที่ต้องการ ใช้บังคับด้วยขอคือเหล็กปลายงอ มีด้ามยาวประมาณครึ่งเมตร สับที่ตะพองหัว เลือดอาบแดงฉาน ไม่ไกลจากที่ที่เสือใหม่ยืนอยู่นัก เขาจึงมองเห็นทุกอย่าง ช้างตัวนั้นกำลังแตกนม สูงประมาณเจ็ดศอก กับตัวเมียอีกคู่หนึ่งรุ่นราวคราวเดียวกัน ซึ่งอยู่ในความดูแลของไอโก้กับลูกมืออีกสองสามคน อีไหมวิ่งขึ้นเนินมา หลองบอกกระหืดกระหอบ มันจะฆ่าช้างไม่ใช่ฝึกช้างแล้วแบบนี้ เป็นยังไง ไอ้ไหมถามเสียงเรียบ อีไหมมองใบหน้าไม่บอกความรู้สึกของไอ้ไหม เหลียวว่า ไม่เห็นหรือมันร้องอุ้มๆอยู่นั่นเลือดอาบหัวมันไม่มีที่ดีเลย เราต้องการให้มันเป็นช้างฉลาด มันต้องทนเอาหน่อยสิ มัวแต่สงสารปล่อยให้โตกว่านี้มันจะเป็นช้างโง่ เหมือนเอานกแกมาฝึกพูดจะพูดได้ที่ไหน ต้องพูดได้สิขา นกขุนทองที่บ้านแกออกอย่างนั้นยังพูดได้นี่ขา พูดได้แต่ไม่ไพเราะเสียงเหมือนคนแก่ คุณไปดูเสียก่อนไอโก้ฟันหัวยับหมดแล้ว อีไหมเล่งเหลา ทั้งหลังทั้งดึง เสือใหม่ไม่ยอมไป อ้างว่า ช้างจะฉลาดต้องสับหัวแหลกทั้งนั้นแหละ เลี้ยงให้อ้วนพีไม่ฝึกไม่หัดมันเลยจะเอาฉลาดที่ไหนมา มันเกินไป เลือดอาบหัวแดงไปหมด หลองอุมอุมโอ้ยสงสาร เสือใหม่หัวเราะท่าทางของอีไหมเหมือนคนผีบ้า ตีอกชกหัวไม่หนำใจ หันมาชกไหล่เสือใหม่เหมือนลัวกอง เอาจะบ้าหรือไงชกฉันเรื่องอะไรเล่า เสือใหม่หัวเราะเดี๋ยวจับมืออีไหมไหม จ้องหน้าพูดยิ้มเศร้าๆผมก็สงสารเหมือนกันไหมเอ๋ย แต่จะทำยังไงได้ต้องเชื่อพวกควานเขา ให้โตกว่านี้จะฝึกยาก เราต้องตัดใจทำเป็นไม่เห็น ผมหนีมาอยู่ห่างๆเพราะอย่างนี้แหละ ก็จะให้มันฉลาดในวันเดียวได้หรือเปล่าล่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปสิ ไอโก้มันบอกจะเอาไปเป็นช้างต่อคราวนี้ต้องฝึกให้รู้ภาษา ไม่งั้นจะไม่ทันฉายงาน ถ้าใจอ่อนหลบๆไม่ให้เห็นเสียก็สิ้นเรื่อง แล้วช้างต่อตัวเก่ามีตั้งหลายตัวเอาไว้ทำไมคะ คราวนี้เราจะไปกันหลายคนผมก็จะไป ช้างต่อไม่พอ อีกอย่างบางตัวมันแก่แล้วกลัวจะคุมช้างป่าไม่ทัน อ๋อนี่จะหากินทางต่อช้างขายแล้วหรือ อีไหมถามเยาะๆ พวกตำรวจกำลังบ้าขนหาเสือใหม่ก็ต้องหลบฉากกันก่อน รอให้ชาวบ้านนวดข้าวแล้วขนข้าวจากลานขึ้นฉาง ไอ้เลือดจะโกยเอาดอกผล ตานี้แหละเราจะออกโรงอีกครั้งหนึ่ง อย่าให้ไอ้เลือดมันได้ข้าวสักเม็ด วัวเกวียนหรือรถของไอ้เลือดต้องรีบเอาให้หมด อยากดูมันอยู่ขำฝาได้ไหม อย่าประมาทเลยค่ะถ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ต้องไม่โผล่ไปให้คนเห็นหน้า เสือไหมยุดแขนอีไหมให้นั่งลง พลางว่า ทำไมว่าอย่างนั้นว่าให้ฟังหน่อยสิ เวลานี้ตำรวจทุกหัวละแหงออกค้นหาเสือใหม่ทั้งนั้น ถ้าชาวบ้านไม่เป็นใจกับเสือใหม่ ป่านนี้เสร็จเขาไปแล้ว บูชิดเอาเรื่องอย่างแรงรู้หรือเปล่า มันเป็นหน้าที่ของเขาจะต้องทำอย่างนั้น เรื่องรู้ไม่รู้ถามทำไม อยากจะให้คิดคนอื่นเขามีมือมีปืนมีพรรคพวกมีหูมีตาเหมือนกัน ไม่ใช่มีแต่เรา เพราะอย่างนั้นอยากจะเตือนหมายไปไหนมาไหนให้ระวัง ก็ระวังทุกทีไม่เคยประมาทเลย หายหน้าไปสองวันนะหรือไม่ประมาท ไอ้เราหรือเป็นห่วงกลัวจะเสียท่าคุณบูชิต บอกแล้วไงไปตามหาช้าง มันแตกปลอกไปย่ำไล่อ้อยเขาแหลกหมด เสียเงินให้เจ้าของไร่เขาหลายอัดรู้หรือเปล่า แล้วพรุ่งนี้จะล่องเรือไปไหนอีกเห็นไอโก้มันพูด ตั้งใจจะไปบ้านปลิงเสียหน่อยได้ข่าวว่าไอ้เลือดมีช้างเลี้ยงอยู่แถวบ้านเฉนียง มีคนบ้านปลิงยืนยัน อยากจะไปถามด้วยตัวเองให้แน่อีกที จะไปยึดเอาช้างไอ้เลือดมาอีก ใช่ อะไรเป็นของไอ้เลือดจะต้องมาเป็นของเราให้หมด อย่าเชื่อใครง่ายๆจะถูกเขาหลอกเอาไปยิงทิ้ง อย่าลืมบูชิดแขนมากนะคะ ฉันอยากจะให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ใครฆ่าไอ้ใหม่ได้ไอ้ใหม่จะต้องฆ่ามันคนนั้นได้เหมือนกัน เสือใหม่พูดเสียงกระด้าง อย่าคิดว่าตัวเองนะ่ะเป็นคนตัวเปล่าอยู่เลยมีลูกมีเมียแล้วขอให้คิดมั่ง เฮ้ไอ้ใหม่อีไหมเป็นอะไรกันเราหลูกันเต็มอก เออแต่ก่อนล่อนชะไลอีไหมไม่เคยเตือนให้คิดอย่างนี้เกิดนึกยังไงขึ้นมาล่ะ ฉันกำลังจะมีลูกนะสิ อีไหมตอบเบาแสนเบาแต่เสือใหม่ผวาทั้งตัว หลองลั่น หา มึงจะมีลูกหรืออีไหม อีเสือสาวตอบก้มๆหน้าไม่ค่อยจะเต็มเสียง จ้ะ ประจำเดือนไม่มาเกือบสามเดือนแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เล่าถึงอยากกินของเปรี้ยวของเค็ม เมื่อวานก็ฟาดมะขามหามไปตั้งกอบ เห็นไอโก้มันเล่าให้ฟังก็ไม่เฉลียวใจ เฮ้ยไอ้ใหม่จะมีลูกแล้ว เสือใหม่ตบมือฉาด พร้อมกับหลองชัยโยเหลียวหลังล่างอีไหมเข้ามากอดจูบ ปากกับพร่ำว่า เราจะมีลูกกันแล้วไหมเอ๋ยเราจะมีลูกกันแล้ว อีไหมหลองอึงพร้อมกับผลักใส โอ้ยเวียนหัว โธ่ไหมผมดีใจนี่นา มามะ ขอหอมแก้มอีกที ไหมจะให้ลูกผมแล้ว ไอ้ไหมหอมแก้มไหมฝาทั้งซ้ายทั้งขวา เดี๋ยวประคองร่างหญิงสาวนั่งบนตัก กอดกระชับบ่ายในอ้อมแขน ถามยิ้มยิ้ม รู้สึกยังไงมั่งตอนรู้ว่าจะมีลูก ไม่สบายใจ ไหมฝาตอบเสียงแผ่วโหย อ้าวไม่ดีใจหรอกหรือ เสือไหมถามเอะอะ พร้อมกับกระชับกอดร่างไหมฝาแน่นเข้าอีก ถ้าอยู่บ้านคงดีใจมาก แต่อยู่ป่าอย่างนี้ลูกออกมาจะเป็นลูกเสือลูกจระเข้ คิดไปหลายอย่างไม่รู้จะดีใจยังไง เสือใหม่จ้องมองหน้าอีเสือสาวผู้เป็นเมีย แล้วอึ้งไป และปล่อยให้ร่างของเมียเลื่อนลงจากตักนั่งพิงกระโคนต้นหว้าใหญ่ ไหลชิดกัน คำพูดของเมียกระทบใจเสือใหม่อย่างแรง ถ้าอยู่บ้านเหมือนคนอื่นเขา การได้ลูกหวายชื่นชมและหวายสืบสกุล ย่อมจะทำให้พ่อแม่ดีอกดีใจเป็นธรรมดา แต่การอยู่ป่าและอยู่อย่างเสือหลาย ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นเรื่องน่ายินดีอยู่หรือ ไม่เพิ่งได้คิดเดี๋ยวนี้เอง ลูกของเขาจะต้องเป็นลูกเสือลูกจระเข้อย่างอีไหมผู้เป็นแม่ของลูกพูด ไม่เพิ่งคิดได้ เมื่ออีไหมท้องไส้เสียเช่นนี้ จะตะลอนอยู่บนหลังหมาหลังช้างเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว อีไหมจะต้องมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งสำหรับกินสำหรับนอน นับตั้งแต่นี้อีไหมจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่หมาขี่ช้างควงปืนไม่ได้อีกแล้ว เขาจะต้องหาที่อยู่ให้เมียและลูก ซึ่งจะเกิดมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า สมัยเป็นปลัดอำเภอมือปราบ เขารู้วิธีจะปราบเสือหลายยังไง ครั้นมาเป็นเสือหลายเสียเอง กลับนึกไม่ออก จะพาเมียไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหนถึงจะปลอดภัย เขากลัวฝ่ายปราบปรามจะรู้เหมือนที่เขารู้มาแล้ว สมัยเขาเป็นปลัดมือปราบจะต้องสืบให้รู้ว่าไอ้เสือหลายมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอยู่ที่ไหน แล้วสืบให้รู้ว่ามันพาเมียและลูกไปฝากไว้กับใคร ต่อจากนั้นก็ค่อยตามตะครุบเอาตัวเจ้าเสือหลาย ไม่กลัวมือปราบอย่างบูชิตจะสืบหลูในทำนองนั้น ไม่ไม่ตั้งใจจะบอกคุณหรอกค่ะ แต่คุณไปโน่นไปนี่เรื่อย เผื่อเป็นอะไรไปไม่รู้ว่าตัวเองมีลูก บาปจะตกอยู่กับไหม อีเสือสาวพูดขึ้นเสียงแผ่วเบา ใบหน้าเป็นทุกข์ ดีแล้วที่ไหมบอกให้ผมทราบ ผมจะได้ตะเตรียมอะไรต่ออะไรให้ไหมกับลูก ไหมพูดอย่างสุภาพ ท่าทางของความเป็นเสือไม่มีเหลืออยู่ในอิริยาบถของไหมเลย เขาเป็นไหมคนเดิมซึ่งเปี่ยมด้วยความกรุณาธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ ไหมกลัวคุณจะกังวลค่ะ คิดอยู่หลายวันจะบอกดีหรือไม่ดี นี่ถ้าคุณไม่ไปไหนไปไหนอีกจะยังไม่บอก หญิงสาวสบตากับเขาอย่างคลาดคลาด อย่าคิดอะไรมาก มันจะเป็นลูกอะไรก็ตาม มันเป็นลูกของเราสองคนไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่ ไหมไม่ห่วงอะไรหรอกค่ะต้องการให้คุณทราบเท่านั้น ผมดีใจไงล่ะ ไหมก็ดีใจค่ะแต่เป็นห่วงอนาคตของลูก มันเป็นลูกเสือหลายสองผัวเมีย ต่อไปมันจะเป็นอะไร ให้มันรอดปากเดียวปากกาเสียก่อนแล้วค่อยคิดกัน ว่าแต่ไหมจะคึกเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะ ทำไมคะ เดี๋ยวลูกออกมาก่อนกำหนดจะอดมีลูก เสือใหม่หยีตาหัวเราะกับเมีย อีไหมรู้ว่าเขาฝืนยิ้มไปอย่างนั้นเอง ใจแถของเขานั้นห่วงอยู่หลายอย่าง สังเกตได้จากดวงตาของเขามีรอยมนจนประกายยิ้มไม่อาจจะลบเลือนได้ ถ้าไหมไม่มีลูกจะเป็นการดีกว่า กำลังคิดจะเอาออกดีไหม สิ้นเสียงไหมฝา ไหมพูดสวนควันทันที อย่านะอย่าทำอะไรลูกนะ ปล่อยให้ลูกเกิดมาเถอะ มันจะเป็นเสืออีกตัวหนึ่งจะเลินลอยตามพ่อแม่ก็ให้มันเป็น เพราะคุกเขามีและมาได้มีหวายขังหมา มีหวายขังคน อีไหมโหนมคอผัวลงมาหอมแก้ม พลางว่า ชื่นใจ เฮ้อชื่นใจ จบตอนที่ห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ